สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพระสีวลีนะครับ ที่เป็นเนื้อดินนะครับเพื่อนๆประวัติพระสีวลีท่านนี้ก็คือเป็น เอตทัคคะนะครับ ด้านผู้เป็นเลิศทางโชคลาภนะครับ ก็คือผู้มีลาภมากนะครับ ท่านให้ลาภตั้งแต่อยู่ในครรภ์พระมารดาของท่านเลยนะครับ ท่านอยู่ในครรภ์มารดาท่านถึง 7 ปี 7 เดือนนะครับ นะฮะแล้วก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ บวชในสายของ พระสารีบุตรนะครับ แล้วก็เป็นอรหันต์ตั้งแต่ปลงผมเลยนะครับ ทีนี้เรามาชมพระเนื้อดินองค์นี้นะครับ ผมเพิ่งรื้อเจอในกล่องพระนะ แต่พอศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ปรากฏว่าเป็นพระสีวลีสายหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ไม่เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นที่นิยมเนี่ยจะเป็นแบบไม่มีย่ามนะครับ อันนี้คือย่ามนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือบาทนะ ถ้าเป็นที่นิยมของสายหลวงพ่อกวยที่สร้างในประมาณปี 2500 เนี่ย ก็จะเป็นแบบไม่มีย่ามตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวจะไม่แหลมแบบนี้นะครับ จะเป็นหัวมนๆนะ ตรงนี้จะมนๆ แล้วก็ตรงขาจะเป็นเหมือน แมวน้ำไม่ได้ตรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่นิยมสำหรับพิมพ์นี้ก็คือมานิยมในปี 2515 2517 ราวๆนั้นนะครับ ก็คือนำพิมพ์มีย่ามเนี่ยครับไปถอดแล้วก็ใช้เป็นเนื้อน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยจะนิยมพิมพ์มีย่ามนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อดินแบบนี้นะครับ จะนิยมแบบไม่มีย่ามนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์จ้อยๆเล็กๆนะครับ ที่ไม่นิยมเพราะว่าเท่าที่อ่านข้อมูลเบื้องต้นมานะครับ ก็คือ ในช่วงนั้นเนี่ย มีหลวงพ่ออื่นนะครับ ที่สร้างพิมพ์แบบมีย่ามแบบนี้ด้วย เช่นหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ในการสะสมเนี่ยก็เลยทำให้แยกไม่ออกนะครับ ว่าเราจะได้สะสมพระของหลวงพ่อกวยจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็เลยหันกันไปนิยมแบบไม่มีย่ามมากกว่านะครับ เพราะจะชัดเจนกว่านะครับ แต่มีย่ามก็อาจจะเป็นของหลวงพ่อกวยได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นเนื้อดินเผานะครับ ถ้าเนื้อดินเผาที่ไม่สุกเนี่ยก็จะเนื้อจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเผาสุกแล้วก็จะแดงแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีการกดนะครับ แล้วก็มีลายนิ้วมือ นะครับ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เห็นไหมฮะตรงด้านข้างๆ หรือว่าตรงบางส่วนก็จะมีพวกลายนิ้วมือต่างๆ แบบนี้นะครับ ปนๆอยู่นะครับ ก็ถือว่า บูชาเป็นรูปของพระสีวลีก็แล้วกันนะครับ แต่ ก็อาจจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือไม่เป็นสำหรับพิมพ์มิยามเนี่ยก็แล้วแต่ลองดูนะครับ แต่ก็อาจจะมีนะครับ เพราะมีการยืนยันว่ามีการสร้างนะครับ แต่อาจจะเหมือนกับหลวงพ่ออื่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตรงย่ามก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเนื้อหามวลสารก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นหลวงพ่อกวยเนี่ยก็น่าจะสร้างมาสักเกือบ70 ปีแล้วนะครับ ประมาณปี 2500 นะ 60 ปีอะไรเงี้ยนะครับ 60 ปีนิดๆนะฮะนี่ในส่วนศีรษะนะครับเพื่อนๆในร่องลึกๆก็จะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็จะเห็นมีเม็ดทรายเสกปนอยู่ในเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ซูมให้ชัดนะครับอาจจะยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองใช้กล้องซูมเลยก็ได้นะครับอาจจะง่ายกว่านะ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ ศึกษาไปด้วยกันละกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงเท้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ นี่เป็นส่วนของบาทที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพระที่กดลงไปในบล็อกแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้มือกดเลยทำให้มีรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะ ด้านข้างก็เนี่ยครับถ้าดูด้านข้างก็จะงองอโค้งๆเห็นนะเป็นหลังเต่าหลังเต่าแบบนี้นะครับ นี่เห็นรอยลายนิ้วมือนะครับ ของการกดนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับจะมีมวลสารปนอยู่ในเนื้อดินเหนียวด้วยนะครับ เท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยรู้สึกว่าหลวงพ่อจะเสกเองอยู่ในโบสถ์นะครับเนื้อดินนะตั้งแต่3 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นนะครับแล้วก็ห้ามรบกวนด้วยนะครับ เพื่อทำการ จัดสร้างให้วัตถุมงคลได้เข้มขลังที่สุดนะครับเนี่ยนะ ตอนนี้ก็เอามาส่องกันดูเฉยๆนะครับเพราะว่า เพิ่งไปรื้อเจอมานะเนี่ยนะครับ ถ้าหาได้ก็ควรจะหาแบบเท่าที่ผมเห็นในข้อมูลนะครับก็คือเอาแบบตรงนี้เป็นโค้งนะไม่แหลมนะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็คือตรงนี้ไม่มีย่ามนะจะนิยมนะครับแต่พอเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยก็กลับมาใช้พิมพ์นี้นะครับเพราะนำพิมพ์นี้ไป ถอดแบบแล้วก็มาปั๊มเป็นเนื้อผงน้ำมันแต่เป็นปี 2515 ถึง 2517 นะครับในช่วงนั้นนะ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเราก็ศึกษาสะสมกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไปนะครับไม่ต้องรีบนะ หาความรู้ก่อนแล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปด้วยพระศิวลีองค์จ้อยเนื้อดินองค์นี้นะครับ นะครับ ที่มีทั้งหลวงพ่อกวยหลวงพ่อองค์อื่นๆสร้างนะครับ ก็ถือว่าบูชาพระสีวลีก็เน้นเรื่องโชคลาภนะฮะถ้าทำมาหากินเนี่ยก็ มีประโยชน์ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ส่วนลาภลอยต่างๆ ก็อาจจะขอได้นะครับ นะในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระสีวลีเนื้อจ้อยผงเนื้อดินเนี่ยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ